เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาทำ pack loop กันอีกแล้วนะครับ รอบนี้เป็น 81 บวก 1 เลือก 3 นะครับ ก็เราก็จัดมาซะหน่อยครับขำๆสัก 10 แพ็คนะ แต่อันนี้ก็ติดมาเป็น 11 แพ็คนะครับผม ก็ลุ้นตัว rate สูงหรือไม่ก็ถ้าได้ตัว FUT captain ทีม 2 ได้ก็ถือว่ากำไรอยู่ แต่มาดูกันว่า 11 ซองนี้เนี่ย จะรอดหรือจะแตกนะครับผมไปดูกันเลยครับซองแรก เป็นแจ็คกิลิต 84 <coughs> ใช้ได้อยู่นะครับ ไปต่อซองที่ 2เป็นการ์ดดำ 85 พิกฟอร์ด ถ้าเกิดแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ การ์ดดำ 85 ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะ ไปต่อเลย ดีสุด 83 ผมเลือกคอเรียแล้วกันนะครับ <coughs> 3 ซองก็พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับ ไปต่อ ดีสุด โอ้โห แค่ 82 นะครับ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ดีสุดแค่ 83 อีกนะครับ อาเซนซิโอ โอ้โห นี่เปิดกันมา 5 ซองแล้วนะครับ ถือว่ายังไม่ค่อยแจ่มนะ ยังไม่ค่อยแจ่มนะ ยังไม่ค่อยแจ่ม มา <coughs> อันนี้ โอเค แม็กกาย 84 84 ก็เอาแล้วนะ ตอนนี้นะ วอล์กยากอยู่นะครับ อันนี้ วอล์กเอายากอยู่เหมือนกัน เป็นอูปาเมกาโน่นะครับ โอ้โห rate นี่ทรงไม่ค่อยดี เป็นพิกนิกโป๊ปนะครับ 83 โอ้โห นี่ยังไม่ walk out เลยนะครับ 10 ซองนี้ ยังไม่มี walk out เลย อันนี้มาเป็น 84 อีกแล้วนะครับ ลาโกอาสปาร์ต สองซองสุดท้ายนะครับ โอ้โห เบดี้มาแล้วกัน มาปิดท้ายกันที่ซองนี้นะครับ เป็นยังไง อุ้ย สโตน แต่ว่าโถเอ้ย อันนี้มันเป็นการ์ด man of the match ตกใจหมด ตอนแรกคิดว่า FUT captain นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ เป็นการ์ด man of the match สโตนก็เลือกก่อนว่า rate สูงสุดนะครับ rate สูงสุด ก็ 10 ซองก็ 11 ซองครับ ผลประกอบการประมาณนี้นะ ได้ walk out มาใบหนึ่ง แล้วมี 85 การ์ดดำมาใบหนึ่ง ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ rate รอบนี้ครับ pack loop นะ ก็ใครจะทุยจะทำ pack loop ก็ดู rate กันไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีเลยนะครับผม โอเคครับ คลิป pack loop คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ไว้เดี๋ยวเจอกับคลิปเปิดแพ็คคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม ไว้เจอกันครับ